ใส่โซลาร์เซลล์ค่ะ ใช้แรงดันน้ำค่ะ
สวัสดีจ้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตร ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์เข้ามาศึกษาเรียนรู้ณวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาทิตยาชัยเยศนักวิชาการพลังงานชำนาญการนะคะ จากสำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะก็พาทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ2อบตด้วยกันนะคะ มาดูก็มีอบตหนองเมธีนะคะ แล้วก็อบตศรีสุขนะคะ มาดูงานนะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้นะคะ แนววิธีคิดทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนนะคะ มากมายนะคะ ให้มาดูงานเพื่อที่จะเอาไปใช้จริงนะคะ ไปใช้ประโยชน์จริง อย่างเช่น ระบบตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ หรือแม้กระทั่งด่านต่างๆ ที่เราไปดูกันพวกธนาคารจุลินทรีย์ธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปปรับใช้นะคะ ในพื้นที่ได้จริงนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดต่อไปค่ะ ทีมงานหรืออบตที่มาดูสนใจขนาดนี้มีคำถามมากมายนะคะ ปกติดูงานก็เดินเตะฝุ่นไปมานั่นนี่ แต่นี่คือมีคำถาม คนเราถ้ามาดูงานแล้วมีคำถาม แสดงว่าเกิดคำถามนี้ต้องมีความแบบอยากรู้อยากเห็น อยากจะนำไปใช้จริง และเดิมทีเจ้าหน้าที่ทุกท่านหรือกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มาดูเนี่ยเขาต้องทำจริงอยู่แล้วเขาถึงได้เกิดคำถามนะคะแล้วก็จะนำไปปรับใช้จริงได้นะคะ
แสดงว่าหัวหน้าต้องกลับมาอีก
แน่นอนค่ะต้องกลับมาอีกแน่นอนแต่ต่อไปอาจจะไม่ใช่อบตนี้แล้วนะคะ
แน่นอน กลับมาอีกแน่นอน
เพราะว่าเราต้องมีการหมุนเวียนอบตไปเรื่อยๆตามงบประมาณที่รัฐให้มานะคะค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมนายบุญร่วมอินทสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในสุขอำเภอศรีลงจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับดีใจที่ได้มาศึกษาดูงานกับพลังงานจังหวัดสุรินทร์ของเราครับที่พื้นที่นะครับ เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับของคุณพี่อรุณรัตน์หรือว่านะครับเรียกกันทั่วไปนะครับเขาบอกว่า สวนหมอลำทำการเกษตรนะครับ วันนี้ก็ได้มา รู้นะครับเรียนรู้ต่างๆนะครับ ตั้ง 12 ฐานครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพื้นที่นะครับที่ให้เปิดได้ดูงานนะครับ แล้วก็ได้มาศึกษาแล้วก็จะได้น้อมนำนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพ่อหลวงของเราได้ไปนำพัฒนาตำบลของเราส่วนหนึ่งนะครับ ผมเองที่มาชื่นชมนะครับว่าศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นครบวงจรตั้งแต่นะครับการที่ทำเป็นฐานนะครับฐานต่างๆ โดยเฉพาะที่นะครับภูมิใจมากก็คือการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เพราะว่าเราเอาแต่น้ำมาใช้ แต่สวนตรงนี้นะครับเราสามารถเติมน้ำนะครับไปเป็นธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะครับ แล้วก็ในการแปรผลผลิตต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนโดยเฉพาะเจ้าของสวนครับหรือว่าสวนหมอลำทำการเกษตรนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องท้องถิ่นของเราที่จะมาศึกษาดูงานครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับ ไปถึงภาคตะวันออกหรือภาคกลางมาที่อุบลนะครับ บ้านนาเจริญนะครับตำบล คันไร่เนาะนะครับอำเภอสิรินธรของเรานะครับ ก็ทางเจ้าของสวนนะครับ ยินดีต้อนรับผมเองก็จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจะมาเรียนรู้หลาย ๆ อย่างในทั้ง 12 ฐานของสวนแห่งนี้โอ้อาหารการกินนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องต้อนรับนะครับ อร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะหมกไข่ปลานะครับแต่ว่าถือเป็นอาหารชั้นเยี่ยมเลย แล้วอาหารต่างๆครับ เราได้วัตถุดิบจากสวนให้ได้รับประทานผักสดๆนะครับ ออกมาจากสวนเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสถานที่เรียนรู้แห่งนี้นะครับ มาประกอบอาหารแล้วก็ตัวหลักอนามัยโดยเฉพาะข้าวนะครับเป็นข้าวอินทรีย์นะครับข้าวอินทรีย์ล้วนๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หอมข้าวเหนียวก็นิ่มอร่อยนะครับ แล้วหลาย ๆ อย่างนะครับที่ชื่นชมก็การทำบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ ให้ใช้กับครัวเรือนของเรานะครับ วันนี้ท่านก็ให้ความรู้ต่างๆนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ให้ความรู้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะได้กลับมานะครับ เพราะว่าผมเองมีพี่น้องเกษตรกรนี่ทำแบบนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ครบวงจรแบบนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมที่จะให้กลุ่มวันนี้นะครับ เรามากับพลังงานจังหวัดนะครับ เราไม่ได้จัดเซตของเรามาเอง แต่โอกาสหน้านะครับทางองค์
จะมาใหม่
จะมาใหม่จะพานะครับทีมงานของผู้นำชุมชนตำบลศรีสุขนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เพื่อจะไปน้อมนำนะครับของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนาะที่เราน้อมนำนะครับที่จะได้ไปพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับ ในการที่ให้อยู่ดีมีสุขนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะท่านนายกค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ